สถานะแบตตอนนี้ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ต้อง ดูตอนพายุกับช่วงค่ำๆนี่แหละ แต่ว่าก็เห็นแล้วแหละ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบสี่ แต่ยังไม่เห็น สามร้อยห้าสิบนะ <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มาแล้วมาแล้วพายุมาแล้ว ตัวนี้ทำใหม่สังเกตดูโวลต์ โวลต์ตัวนี้ไม่ค่อยขยับแต่ว่ากระแสเนี่ยมานะครับ ตอนนี้ พัฒนาใหม่เน้น เน้นกระแสเยอะโวลต์ไม่ต้อง โวลต์ไม่ต้องมากแต่เน้นกระแส ต้องดูว่าพีคมันจะเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มีเปิดตู้เย็นไว้อย่างเดียว มีโหลดตู้เย็น